สาวโพสต์แม่ทำสร้อยทองหกบาทหาย ซึ่งมีข้อความจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อ นัทฮาจิ ขออนุญาตแอดมินค่ะ ท่านใดที่มาตลาดนัดวัดกลาง ช่วงวันนี้บ่าย แม่ทำสร้อยทองและปีเสีย เส้นในรูปหายค่ะ น้ำหนักเกือบหกบาท ร่วงจากกระเป๋ากางเกง หากผู้ใดเก็บได้ขอคืนทีนะคะ คุณแม่ร้องไห้หนักมาก หวังว่าจะเจอ ขอให้เจอ ขอให้คนดีเก็บได้ทีนะคะ ถ้าท่านใดเก็บได้รบกวนแจ้งมาที จะกราบงามๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โดยมีภาพผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำ สวมสร้อยคอทองคำ และต่อมาก็โพสต์อีกว่าได้ทองคืนแล้วนะคะ คุณลุงขี่สามล้อ ตรงตลาดผ้าวัดกลางเป็นคนเจอตรงห้องน้ำวัดค่ะ ขอบคุณจริงๆ ดีใจได้เจอคนดีๆ ขอบคุณจากใจค่ะ กราบงามๆ โดยมีภาพหญิงถือสร้อยคอทองคำ และมีคุณลุงใส่เสื้อสีส้ม ใส่หมวกยืนอยู่ข้างๆ ซึ่งคนที่เจอทอง ชื่อนายมหาแสงทองอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ปั่นสามล้อถีบ อยู่ช่วงตลาดหน้าวัดกำแพง ตำบลมะขามยง อำเภอเมืองชลบุรี ได้พาไปดูจุดที่เก็บสร้อยทองได้ในห้องน้ำ ซึ่งลุงบอกว่าพอเปิดประตูเข้าไป ก็เหยียบสร้อยทันที แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นทองปลอมหรือจริง จึงไปบอกคนที่รู้จักว่าเจอทองคำ ใครเป็นเจ้าของให้มาติดต่อ ตอนแรกที่เก็บได้ก็ไม่รู้ว่าเป็นทองจริงหรือทองปลอม ก็ไปถามร้านทองดูก่อนว่าของจริง แล้วก็เก็บไว้ก่อน รอเจ้าของ ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ถูก มีคนบอกว่าถ้าของหายไปเป็นเดือนก็เอาไปขายได้ แต่เราไม่อยากได้ของเขาหรอก ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเราเก็บได้ คงไปตามหาทุกที่ ผมไปบอกเขาเองถึงได้รู้ว่าผมเก็บได้ แล้วก็คืนทองให้เขาไป ถึงผมจะจนปั่นสามล้อและเก็บขวดไข่ไปด้วย เพื่อให้อยู่รอดตัวคนเดียว แต่ก็ไม่อยากได้ของเขาหรอก เพียงแต่ตอนแรกคิดว่าเป็นของปลอม จะพยายามทำความดีตลอดไปถึงแม้จะยากจน ภูมิใจในตัวเองที่มีสุขภาพแข็งแรงดีทำงานได้ อายุมากแล้วก็ยังทำงานได้ปกติ ภูมิใจในตัวเองอยู่ คุณลุงมหากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ